ชาวบ้านอุ่มจานร่วมกันสืบสานประเพณีบุญคูณลานเดือนสามและบุญข้าวจี่เดือนสี่ พาท่านผู้ชมไปที่วัดป่าอุ่มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานบุญคูณลานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีข้าวจี่เดือนสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งชาวบ้านอุ่มจานร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่ วัน สาม คืน ซึ่งปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสี่ แล้ว การจัดงานบุญคูณลานจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวอีสานให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและรักษาไว้เพื่ออนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป และยังช่วยรักษาสภาพชุมชนสภาพของชุมชนที่มีความสามัคคีกันให้คงอยู่และที่สำคัญเพื่อเป็นเครื่องเสริมสร้างความรู้อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวหมู่บ้านอุ่มจาน การจัดงานครั้งนี้มีการทำกิจกรรมโดยเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับความสำคัญของข้าวเช่นการใส่บาตรพระด้วยข้าวจี่การลงแขกนวดข้าวแบบดั้งเดิมการทำขนมจีนและการจัดนิทรรศการพันธุ์ข้าว ด้านนายธีรชัยแสนแก้วกล่าวว่าประเพณีวัฒนธรรมเกี่ยวข้าวเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของชาวอีสานมาช้านานหากไม่มีการรักษาไว้จะทำให้ประเพณีที่ดีงามของเราต้องเสื่อมสลายไปในที่สุดการจัดงานบุญคูณลานครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดแทนบุญคุณข้าวที่ได้เลี้ยงคนให้เติบใหญ่และนำรายได้จากข้าวมารวมกันไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้วย
พุทธศาสนิกชน และก็ทุกภาคส่วน ช่วยกัน สืบสานวัฒนธรรม รักษาประเพณี และก็ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาที่เรามี ให้ยั่งยืนต่อไป
บุญคุณลานนี่ เขาเรียกว่าบุญกุ้มข้าวหลังจากที่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องประชาชนก็จะได้ นำ ข้าวนะครับรวงข้าวหรือนำข้าวมาบริจาคมารวมกัน เพื่อที่จะให้ เอ่อเพื่อที่จะมาทำบุญเพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเพื่อที่จะให้บุญคุณลานนี่ทำบุญต่อไปในภายในปีหน้าก็จะมีรวงข้าว ที่สวยงามโดยเฉพาะรวงข้าวนี่นะครับ ถ้ารวงข้าวที่โน้มลงดินเนี่ยอย่างกรณีสสเนี่ยทำตัวเป็นรวงข้าวที่โน้มลงดินเนี่ยมาหาพี่น้องประชาชน ก็จะเป็นรวงข้าวที่อุดมสมบูรณ์แต่ถ้า รวงข้าวที่มันลีบ มันก็จะยืนอยู่อย่างนี้ไม่โน้มลงมา มันก็จะทำให้ ไม่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ก็เช่นเดียวกันเพื่อที่จะอนุรักษ์ วัฒนธรรมและความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานว่าต่อไปในภายภาคหน้าการทำนาการ ทางการเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะข้าวเนี่ยก็จะทำให้อุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตอันนี้เป็นการทำบุญเป็นความเชื่อ นะครับของพี่น้องชาวอีสานของเราและในหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอก็มีการ ทำเช่นนี้เช่นเดียวกันแต่ของชาวอำเภอประจักษ์ทำเป็นล่ำเป็นสันนะครับโดยเฉพาะในอำเภอประจักษ์ก็ได้ไปทำ